คลิปนี้ผมเอาคาเฟ่บรรยากาศดีๆ มาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันอีกแล้วนะครับ เป็นคาเฟ่สไตล์ธรรมชาติที่ติดอยู่ริมน้ำแล้วชื่อคาเฟ่ของเขาคือเพราะมาก คาเฟ่ของเขามีชื่อว่า วังดอกไม้คาเฟ่ตั้งอยู่ในตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะครับ แล้วชื่อว่าวังดอกไม้เนี่ยเป็นชื่อของชุมชนแถวนั้นด้วยนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ชื่อเพราะมากเลยนะครับเนี่ย แล้วที่เนี่ยเขามีทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เบเกอรี่ด้วยครับ ส่วนตัวผมชอบเมนูขนมปังหน้าแฮมชีสนี้มากๆเลยครับ แล้วจุดที่คนไปถ่ายรูปเยอะที่สุดก็คือมุมนี้เลย เป็นมุมที่อยู่ด้านล่างคาเฟ่แล้วก็ติดริมน้ำเลยครับ ถ้าใครไปถ่ายรูปมุมนี้แล้วต้องการปีนต้นไม้ก็ระวังระวังกันด้วยนะครับทุกคน ขนาดผมใส่รองเท้าผ้าใบไปเดินขึ้นยังกลัวลื่นเลยอะร้านก็เปิดทุกวันนะครับ วันจันทร์กับวันอังคารจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึงหนึ่งทุ่ม ส่วนวันอื่นๆจะเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งจนถึงสี่ทุ่มครับผม ถ้าใครจะไปก็ตั้ง จี พี เอส ว่าวังดอกไม้คาเฟ่ยังไงก็ไปถึงครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ไปเจออะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย